เราก็พูดว่าการ disruption นั้นมันมาจากเทคโนโลยี change
ปัจจุบันนี้เราก็คงเห็นแล้วว่าเริ่มมีระบบอะไรต่างๆที่คอมพิวเตอร์มาแทนคนมากขึ้นเรื่อยๆ
เชื่อในเรื่องของการลงมือทำมากกว่าแค่เรียนจากทฤษฎีอย่างเดียว
เรายิ่งตามมันช้าเท่าไหร่ เรายิ่งเสียเปรียบเพราะมันจะไปไกลจนกระทั่งเราตามมันไม่ทัน
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานปฐมนิเทศออนไลน์ระดับบัณฑิตศึกษา ภาคการศึกษาที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ผมในนามของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีเนี่ยก็ต้องขอกล่าวต้อนรับนักศึกษาทุกท่านนะครับสู่รั้วของพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับการที่ business ถูก disruption เนี่ยเราก็พูดว่าการ disruption นั้นมันมาจากเทคโนโลยี change ซึ่งการ disruption นี้มันก็กระทบไปในทุกอุตสาหกรรมนะครับ
เทคโนโลยีทางด้านดิจิทัลหรือ ไอ ที เนี่ยมันกลายเป็นสิ่งพื้นฐาน ดังนั้นการที่เรามาเสริมความรู้ทางด้านดิจิทัลเนี่ยมันสามารถนำไปใช้ในทุกๆเรื่องได้
ตัวผมเองเนี่ยเชื่อในเรื่องของการลงมือทำมากกว่าแค่เรียนจากทฤษฎีอย่างเดียว กระบวนการการเรียนรู้ของเราเนี่ยนะครับจากในระดับปริญญาโทเนี่ยทางคณะเองเนี่ยยังเตรียมเครื่องมือด้านดิจิทัลให้นักศึกษาได้ลงมือทำโดยเฉพาะในวิชากลุ่มที่เป็นเวิร์กช็อป
จริงๆแล้วอะเทคโนโลยีมันไม่ได้เปลี่ยนแบบของเดิมทิ้งไปแล้วไปหาของใหม่ แต่ว่ามันเปลี่ยนแบบต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นเรายิ่งตามมันช้าเท่าไหร่ เรายิ่งเสียเปรียบมากขึ้นเท่านั้น เพราะมันจะไปไกลจนกระทั่งเราตามมันไม่ทัน ก็ขอขอบคุณและแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของ SIT ของเราครับ ขอบคุณครับ
Empowering Boundless Digital Transformation สร้างศักยภาพสู่ยุคดิจิทัลอย่างไร้ขีดจำกัด คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี